อ่ะมาเรียนต่อกันเลยเนาะเมื่อกี้เพิ่งจบหน้านี้ไป พอดีคลิปตัดไปพอดีอ่ะ ตรงนี้ต่อนะ ขอโอมอขม อ่าคำนี้ขมนะคะแล้วต่อไปหน้าต่อไปหน้าที่สองแล้วนะ ตัวหนังสือสีเขียวเขาบอกว่า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และ ไม่มีประโยชน์ ตัวหนังสือสีดำสังเกตภาพและระบายสีภาพ แล้วเขียนคำตามรอยปะ ผลของการรับประทานอาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปอ่าการรับประทานอาหารต่างๆแล้วส่วนฝั่งนี้ก็คือผลที่เกิดขึ้นอ่ะเด็กๆมองสิคะ ในภาพนี้มี เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรมั่งภาพที่หนึ่งเด็กผู้หญิงกำลังทานผลไม้ภาพที่สองเด็กผู้ชายกำลังดื่มอะไรคะอ่ะดื่มนม และภาพต่อไปทำให้เกิดอะไรคะ ทำให้เกิดผลดีต่อร่างกายยังไง อ่าผู้ชายเด็กผู้ชายลูกผู้ชายตรงนี้ ทำให้ร่างกายแข็งแรงร่าเริงแจ่มใส อันนี้ผลที่ได้ก็คือร่าเริงแจ่มใส อ่ะเขียนตามรอยเส้นปะนี้เลยค่ะคำว่าร่าเริงแจ่มใส เขียนเลยและภาพตรงนี้ก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะสะกดพร้อมครูมิ้นค่ะ รออารา ราเมกร่า รอเอองอเลิง ร่าเริง จอแอมอแจม แจมไม่เอกแจม สอไอใส แจ่มใสอ่านรวมกันร่าเริงแจ่มใส และต่อไปผลที่เกิดขึ้นอีกก็คือ ระบบขับถ่ายเด็ก เด็กมองตรงนี้นะคะ อ่าอันนี้เป็นรูปเด็กผู้หญิงกำลัง เข้าห้องน้ำ พอเรากินของมีประโยชน์เข้าไปในร่างกายทำให้ ระบบขับถ่าย ถ่ายสะดวกไม่ท้องผูก อ่าสะกดพร้อมคุณมิ้นค่ะขออะบอขับ ถออายอทายทายเอกทาย สออะสะดออัวกอดวก ขับถ่ายสะดวก อ่า พอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็ให้เขียนตามรอยเส้นปะเลยค่ะ ผลที่เกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็คือ ร่าเริงแจ่มใส ขับถ่ายสะดวก ส่วนภาพด้านล่างนี้เด็กๆช่วยกันดูสิคะ อ่า เป็นภาพเกี่ยวกับอะไร อ่า เด็กผู้หญิงกำลังทานอะไรลูก ลูกอมหรือลูกกวาด และอันนี้ล่ะ เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ ดื่มอะไรลูก อ่า ดื่มน้ำอัดลม ทำให้เป็นยังไงคะ ภาพต่อไป อ่า ร่างกายเป็นไง ไม่ร่าเริงแจ่มใส และทานลูกอมเข้าไปก็ทำให้ปวดอะไร ปวดอะไรคะ อ่า ปวดฟัน ผลที่ได้ก็คือปวดฟัน ได้ ได้ตามรูปนี้เลย แล้วอีกรูปหนึ่งคืออะไรคะ เด็กผู้ชายเอามือจับท้อง อ่า ปวดท้อง อ่า สะกดพร้อมคุณมิ้นค่ะ ปออัวดอปวด ฟออะนอฟัน ปวดฟัน อ่า ปออัวดอปวด ทอองอทอง ทองไม่โทท้อง ปวดท้อง อ่า ถ้าเกิดทานของไม่มีประโยชน์ก็จะปวดฟันแล้วก็ปวดท้องตามภาพที่เด็กๆเห็นได้เลยค่ะ อ่า ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะเลยค่ะ ตกแต่งให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สรุปนะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้ หน้านี้ก็คือสอนเด็กๆเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนั่นเอง ว่าการทานอาหารที่มีประโยชน์ผลที่ได้คืออะไร และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทานแล้วผลที่ได้คืออะไร อ่า สำหรับวันนี้เล่มนี้ก็จบลงแล้วค่ะ